จวดจวด ขอบคุณเสียงปรบมือ
นักร้องมาออดิชั่นใหม่พี่น้อง
เอาอีนั่งหน่อยๆน่ะมากกับมัน
ใช่ล่ะ
นี่นี่อีนั่งเอ้ยอีนั่งใส่สีชมพูนี่แหมอีน้อยๆนี่แหม
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
หลังออดิชั่นจ้า
เออ
เอา
น้อยๆใหญ่กว่าหมู่เนี่ย
เออหน่อยใหญ่ตึก
เออ
เอาดิฉันเพลงไหนลูก
นี่ล่ะงานนี้ผลงานเพลงหงท้องกับน้องลำจ้า
หงทองขนองลำ
ป้าเจ้าเกิดทันอยู่ดีพออยู่
บัว
ซื้อเพลงวางไหนล่ะ
หงท้องกับน้องลำจ้า
หงทองน้องลำ
อุ้ย สะออน
ซื้อเพลงนั่นล่ะซื้อเพลงนั่นล่ะหงทองขนองลำ
สะออนเนาะผู้เกิดพ่อท่านเนาะ
แม่นเกิดว่าท่านพี่น้อง
อืม
สามคนร่วมกันพันปีผู้นี้ถือว่าเกิดพ่อท่าน
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เก้า เก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใครยังไม่ต้องพ่อ
โอ้
ปีนี่
ผู้เดียว
โห โอ้รักทุกคนจัง
รักทุกคนรักทุกคน
เอาฟังจากพระเอกหน่อยมาออดิชั่นเดินทางมาจากบ้านไหนลูก
อ่ะ
มาจากน้องเลือกขอนแก่นจ้ะพ่อ
เราเลือกขอนแก่นโอ้เดินทางมาไกลเติบนี่
จ้า
หงทองขนองลำมาตี
หนองเลีย
จ้า
เอายาวลูกยาว
ฝากเป็นกำลังใจให้หลานนะเด้อจ้า
ล่ำเป็นบ่คนอ่ะ บางคนมาเป็นแต่ล่ำเป็นไห้ บางคนมาเป็นแต่ล่ำเป็นไห้
บางคนมาเป็นตะล่ำเป็นเนาะ คือฝรั่งเนี่ย
เขาก็ได้เอาหนารับเขาเอาปากรับ
สายลมแล้วก็ช่วยพัดต้องสาวห้องทองออกมาร้องลำเพลินโยกย้ายไปสั่นเสริญมาแล้วว่าโยกย้ายไปสั่นเสริญลงลำเพลินและเสียเสียงสอร้องแข้งคอเอาแข่งเล่นเส้นเสียงที่เท้าและเสียงแค้นกระต่อและเสียงซ้อออดอีนางน้องป่วย เจ็บอยู่ หัวใจหงทองยังว่างจะมีใครบ้างสมัครเป็นแฟนถึงแม้ไม่หล่อเหลาถึงแม้ไม่หล่อเหลาขอให้ใจเราไม่คลอนแคลนฮักเดี๋ยวแน่ไม่ใช่จนกับประจมนั่งสิคมหน้าบ่ที่ยอมอยากห่วมกัน จนก็ไม่เห็นสำคัญซึ่งกันแค่นั้นเป็นพอ หากพี่ชอบและน้องติดต่อหงทองหนีไปกอดน้อง รับรักน้องสักหน่อยอย่าให้คอยละเววาวอนเกี่ยวกันก่อนละพันเกี่ยวกันก้อนเดียวกันก่อนละนั่งสะอ่อนน้ำพีแต่จะไหนสิได้เป็นแฟนพี่สนองไม่ตีน้องแน่เป็นยังอย่าลับตาสั่งใส่เด้ออาย ขอบคุณค่ะ นี่เขาจะมาฟังล่ำเป็นเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ หงทองไม่เคยรักใครดวงใจหากใครเขาจองหงทองไม่เคยรักใครดวงใจหากใครเขาจองหัวใจของห้องระวังเปล่าเสมอไม่เคยจับเนื้อละเมอถึงใครแม้แม้เขาจับจองห้องใจขอขอให้ใจรักจริงอย่ามาขอยิงแล้วพี่ก็จริงไปหาแฟนใหม่พอจริงอายอย่าว่ากันพอเอาอายอย่าว่าละอย่ามากูคนดอกละพอไอ้แต่กระเทยโตกระเทินพอได้ ต้นสีดาเราสิเป็นน้อยอย่าเล่นกับต้นนะเพียงมาเขาปัญญาไอ้บัดเจ้าก่อนนั้นละนาพิษอายนะละนาพิษอายนะไม่ห้องน้องอายแน่ ละโอบิดเด เดเดน้ำอาย ขอบคุณค่ะ
บอรับบอรับบอรับ
คัน
เป็นยัง
เอาโพด
เว้ย
ป้ากูมาออดิชั่นก่อนไปเขาสองเทียบุตรนั่น
มัน
ใช่ ใช่แล้ว
พูดเราไปแล้ว
ผู้ใดร้องเพลงกันหงทอง
ไปนี่ละ
หงทองเลยไม่เคยรักใคร
เออ
หงทองเราเป็นคนให้
ไอ้งี้เลยล่ะ
เออ
ลูกเขาถึงของพระอาจารย์
ได้ว่าได้มันก็ได้เหมือนละฝ่ายเธอน่ะนะ
นะ
เอาถือห้อง
คันว่าเป็นฝ่ายรับว่าได้ในเพลงนี้ว่ามันธรรมดาเลย
มึงจะไปเข้าผิดห้องเด้
เป็นหยัง
ผัวเขานำข้าวเด้
มันคนละห้อง
ห้องยัง
ห้องดนตร
ห้องดนตรีเท่าปีอบ
ว่ามันห้องนอนนี่เถอะ
ใช่ว่าตายยังหลายสั่นแถวบ้านนี้เขาหอนจนกี่ตะแลเปียกบ่หรอ
โอ้ยไฟหนาวไหมช่วงนี้ไหม
โอ้ย
เปล่า
ไม่ยังไงบอกว่ายังบอกค่ะ
โอ้ป้าพี่น้องเขา
ไม่ไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่น้องฝ้ายเล่นร้องไม่ได้เพลงนี้มันร้องยากมากมันไม่มีจังหวะหายใจเลย
ใช่ใช่ อุ้ยเพลง
มันมีหมองหายใจ
เออ
นี้ว่าแม่ได้พอ
นะ
คันบอเซียนยี่หลีลองงาน
แมน
เออหงทองเราไม่เคยหันใจหงทอง
เอาเห็นลูกข้อคือองค์ทองเห็นลูกข้อกันนะเห็นลูกข้อคือฝ่ายกันนะ
เอาล่ะ ว่าจะในตอนเห็นลูกพ่อไม่จะไหนก่อน เป็นเรียกว่า เพลงน้ำเพื่อนน่ะยังเส้นเดินตามทุ่งไหม
ชมทุ่ง
เออ
ช่องทุ่งต่อค่ะ
เอามาระเบิดประกัน
เออ
แล้วพาจะเปิดผากั้งยังเกาะนั่น
เก่งสว่างอยู่ในตา
แจ้งสว่างอยู่ในตาเออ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 
มึง
เอามา
มึงอยากมึงอยากเออได้วะ
เออ
มึงเออมึงอยากเออวะ
ถอดเกลือพร้อม
นั่นเลย
มาได้สู่คนนะ
เออ
ว่าให้เธอว่าฉันจะเป็นผู้ใช้เออให้
อุ้ม
เอาใส่เออนะ
สู้ จะไปยัด
แล้วพอจะเปิดผากั้งแจ้งสว่างเออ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 
เราคือเปล่าแท้
โอ้มันได้อยู่
เอามาให้ดู เอาน้อยหนึ่งเดี๋ยวมันคือดังแห้งแต่อยู่ใน
ในทิกตอก
พูดยูทูบ
เอาใส่ขี้น้ำเลยค่ะอาจารย์
เออ
เออเอาใส่ขี้ใส่พึ่ง
เออใช่ยังก่อน
เกินเกินเกินจมถุงบอกค่ะ
ใส่ เดินส้มถูกกันหน่อยขึ้นฟังดีเลยเสด็จ
เขาจะได้กินยาเสียงเสียงมากมานอนบอก
โอ้ย อะไรเร็วรับเห็นอยู่นี่แล้วสิพาไปเปียกว่าอยู่คน
ลาจังว่า เปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่าง อยู่ใน ตา
ว่าน่าโจยมันนี่บอกว่าการเรียนลูกพ่อมันต้องเรียนให้มีฟีลิ่ง
เป็นไง
นี่เลย
เออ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 ศิลปะ
แจ้งสว่าง อยู่ในตา
เอาอีหน่อยสองอีมามาด้วยแบบนี้นี่
มา
นะ
เอาสองอีมามา
เออมา
เรียนล่ำสดได้ตี
นิดหน่อย
เออ
อีหน่อยมาก่อนเอาผู้หน่อยมาก่อนไหม ผู้หน่อยคอยอยากฟังเสียงอีหน่อยนี่ละอีหน่อยเห็นมันมาอยู่ทางใต้อยู่
เออ
เอากระลังมาก็รอมา เอาออกลีลาเนาะเอาแมงมายืนเฝ้า
มามาผู้ฝ่ายมาใส่จัดการด้วยปะเนี่ย
เอาผู้ไปใช่
อะไรร้อยวาอยู่แต่ล่างนี่บอกค่ะ
นี่แหละ
แจ้งสว่างเอาว่างแจ้งสว่างเลย
เออ
แม่สิเป็น
เราก็จะเปิดประมาณกัน
แม่สิเป็นลูกพ่อให้
เม็ดเอาเอาระเบิดเปิดประมาณปุ๊บแล้วเนาะ
ลาจังว่าเปิด ผ้าม่านกลาง
แม่เป็นลูกพ่อให้
แจ้งสว่างอยู่ในตา เออ
ว่ามันเออเออเนี่ยหรอว่ามันเออเออเก็บเนี่ย
อะไรเอาลูก
เออเนี่ยแหละเสียงนี่แหละนี่แหละเสียงนี่แหละเสียงมาหนึ่งน่ะเสียงมาหนึ่งน่ะเสียงมาหนึ่งน่ะ
เอา
เออเสียงเสียงหัวมาหนึ่งอะไร
สัง สังเกตขาแม่มันลูกหนึ่งสองสาม
แจ้งสว่างอยู่ใน ตา
เขาให้เหรียญลูกคอมันหัวใส่
โอ้ยฝรั่งพลาดไปแล้ว
ไอ้ดิ
ฝรั่งหน่อย
เออ
เอาไปดีไงมันดีไงมัน
เอา เห็นใหญ่มากมาก
เอาใหญ่มาก
ว่าได้บ่นอลูกข่อยบ่ได้ว่าจะเกีย
อืม
เอาเออให้มันเป็น
แล้วพ่อจะเปิดประมาณกลาง
ลาจังว่าเปิดผ้าม่านกลาง
สังเกตขาแล้วลูกนะ
แจ้งสว่าง อยู่ใน ตา เออ
ว่าตอนนู้นว่านู้นว่าเออเอออยู่ติ
บัว มันลูกข้อกับเออเออ
เดี๋ยวเบิ่งเอาไหมเอาไหมเบิ่งแม่สบายฟังไหม ล่ะจังว่าเปิดผ้าม่านกัง เก่งสว่าง อยู่ใน ตา ลูกข้อสระอาได้ลูกเด้อ
สู้นี่บ่แต่สิแตก
ว่าเป็นเออเออ
และจ้างว่าเปิดประมาณกังแจงสว่างอยู่ในตาเออบางสิกันนะเนาะ
เออสมมติเป็นขับไปแต่ว่าลูกข้อหมดกัดเลยไหมอย่างเด็กหน่อยจุ่มมันนี่มันว่าเออเออนี่ล่ะ
อ่ะโอเคครับตอนนี้พยุทธเดี๋ยวขอฝากออดิชั่นมาอีกคนหนึ่ง
ขอบพระคุณอาจารย์
เอามีน้องๆออดิชั่นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่
นี่ออดิชั่นก่อน
ให้พี่เอกมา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 
พี่
ขอบคุณอาจารย์นัก
พี่
พี่เอกก่อนนะ
ดนตรีค่ะ
พี่
เดี๋ยวค่อยให้ลูกเราสองคนนั้น
ขอบคุณพี่น้อง
ไม่เป็นไร
แม่